ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้พี่น้องเด้อ ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้นะคะ กลุ่มปิดนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะจ๊ะ หน้างานหนึ่งร้อยบาทนะคะ เพิ่นเทศไฟ มุมกล้องทีมจอทีมไฟนะคะ ตอนนี้อาจารย์นิติกำลัง check sound นะคะ หน้าเวทีก็เดินดีค่ะได้พี่น้อง test ไฟนะคะ อุ้ยลำโพงหลังแห้งค่ะพี่น้อง รอชมนะคะ เริ่มไลฟ์ประมาณสองทุ่มนะคะ ตัดเข้ากลุ่มสามทุ่มพี่น้อง ตัดเข้ากลุ่มสามทุ่มนะคะ ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสักครู่บอสก็มาถึงนะคะ น้องมายได้หรือยังโทรศัพท์อ่ะ โอ้ยเป็นกวาน เออก็ตาหักจังว่า มันกินข้าวว่ะ แม่เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เอาง่ายมองวันให้ยังไง พี่เค ผอมลงมาก มันสิตกเด้อ <coughs> เอาอยู่เด้ บ่ใช่จะถ้าว่ามือแรงหมอกลงเด้มันเย็นอยู่เด้
เหนื่อยกว่าไม่ใช่เกียรติ
เบยเจิมไฟใหม่ เป็นอย่างฮอดสิ
ยังมาลงโต ก็ได้คิดโดยอยู่ ต้องลงตัวก่อน เอาแต่มันปูน้ำแน่
โอ้อยากนั่งน้ำเล่นเนาะ คือเฮ็ดดีแท้คุณ
เพื่อนมองอยู่ดีแต่ว่า ปูพงปูพรมเนาะ กำลังต่อฟงต่อไฟพี่น้อง บักเขียบขึ้นหลายแท้
เอาแจก
ก็สิไล่แล้วพุ่นเลยสิกินมาสิเลมือ
แต่ว่าจะให้เอาไว้ให้บ่
เอาไว้
คิดฮอดบ่ ไม่ฮอดสิคิดฮอดบ่ก็เห็นอันนี้
ทีมงานกำลังแต่งหน้าแต่งตัวนะคะ ไม่อยู่กับเฮ็ดเพิ่นแล้วอยู่พี่น้องประเทศเองเพิ่นเด้ ผู้ใด โอ้บ้านเฮาท่าโค้งน่ะบ่
เนี่ยปิดดัง คืองามสบายเลยเตรียมมี
งามยังบ่ทันแล้วอยู่
เขาไปซอยกันได้ไหนวะ
จับจังไหนก็แม่ใส่จังไหนก็ โอ้ติดขนใส่บ่
ใส่กูเจอเลยชุ่มเหมือนเลยเฮ้ยเขา
ขึ้นหอนเพิ่นละคนได้เนาะจังซี่ แม่นค่ะ
นี่ดิผมไม่ใส่
ผ่านไปด้วยดีนะคะขอบคุณค่ะ
นั่งรู้จัก ก็คอม
สองสี่
สองสี่
หูสองบักอุ้ม
เอาดีเด้ออุ้มเด้อ
แปดหมัดจัดเต็ม
อีพอแล้วเป็นเงียบๆเป็นจังซี่เนาะ โอ้
ไอ้ซีมืออะไรมาเนี่ย
เออ
เมื่อย กินของวันกินข้าวต้มสองอันนึง
โอ้
กินข้าวต้มโค้งมัน หนังของดำแม่
บอกลองนี่จังหน่อยนี่
หาซองหัวกินของ
ค่ะสอหอ สอหอสิบสองนายนะคะ
พี่ขอน้ำมาพูดเลย
มาครับพี่เอ่อยังก็ล่ะ ลืมซื้อเพิ่น
มีอะไรอยู่วะ
เอฟ ซี มาเพิ่นมานี่ล่ะ
เสียบไงบักอ้วมไม่เห็นบอกเขาเสียบมือไง
แม่แน่แล้วระบอนานั่น เป็นกำลังใจทีมงานขอบคุณนะคะผู้ใดบ้านเขากลุ่มพี่น้องฝ้าวเขากลุ่มเด้อ ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้นะคะเพจซื้อตั๋วนาริตาอะไรทุกรอบที่นี่นะคะ ขายแม่ บัตรออนไลน์หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะบัตรหน้างานหนึ่งร้อยบาทนะคะป้าดพัดลมคือเย็นดีแท้ บ่ซ้ำแต่งแล้วก่อนมูอีเนาะ ทีมงานแต่งหน้าแต่งตัวนะคะ อาจารย์นิติกำลังเสกเศร้า รอในกลุ่มแล้วค่ะขอบคุณนะคะ สอดแจ้งเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ สองทุ่มถึงสว่างนะคะ อีการ แค่รีบปลุกน้องมาแต่งหน้าเลยเด้อ น้องเอ๋ยน้องบิวตี้นะคะ เฮลี่เมื่อยัง ถ้ายางเมืองรอดแถวนี้แหละพี่น้อง เพื่อไฟมาติดให้แล้วมองกินเขานะคะ ทีมคอสตูมนะคะขอบคุณแล้วครับขอบคุณนะคะสวัสดี หนึ่งพันห้าร้อย ท่านนะคะ เออเออ เอ้ยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวยามแต่งหน้าแล้วบ่เนาะ
ขวัญหมดตัว นี่แหละมาเอ้ยมาเด้อขวัญเด้อนี่แหละมาแล้ว เพิ่นถามว่าแม่นพี่ขวัญบ่ทั้งหลังว่าซั่น
แมนจ้า
บรรยากาศพี่น้อง
ของแท้แน่นอน
นี่เลยนะจ๊ะ เกือบอยู่ใส่เนาะบาทนี้เนาะ ได้ไหมล่ะลืมเก่าแล้วเด้ ยืมเกือบมาเด้อแป๊บนึงคุณน่ะเกือบอยู่คุณ ฮะ ว้า มามันจะเจอของจริง
ที่วันที่บ่ได้ธรรมดาเด้อแม่เฮานี่
ฮะ เป็นยัง
นี่หอดบ้านฮักบ้านเอ้ย
โอ้โอ้โอ้โถโถโถ ของก็เปิดวงมือแรกคือเกิดค่าเกิดแน่แต่สาวเดเด้ เออ
บ้านบ้านห้าจักเปอร์เซ็นต์
บ้านเกีย
บ้านสร้างล่ะ แปดเก้าสิบแปด
นี่จะเป็น โชว์ครับก็คือหัวพี่น้องเอาเสียให้เบิ้ง ครับหัวโชว์อันนี้คือยังไม่ได้ใส่ขนเป็นบอพี่ ยังไม่ได้ใส่ขนนะครับทุกคนนี่งามบอพี่น้อง อันนี้คือยังไม่ได้ใส่ขนนะจ๊ะจะบอกให้ เออเห็นบอเป็นทีมแดนของเราเราไม่ได้จ้าง เราไม่ได้จ้าง จาก เขาเรียกว่าอะไรจากทีมงานอื่นเป็นทีมงานของเราที่ออกแบบดีไซน์แล้วก็ทำช่วยกัน จ้า เพลงยัง โอเคโอเค